เริ่มนับหนึ่งใหม่อีกครั้งสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดง ช่วงวงเวียนใหญ่มหาชัย วันนี้เรามี 5 แนวเส้นทางเลือกในการประชุมปฐมนิเทศโครงการซึ่งจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครในวันนี้ครับ
20 พฤศจิกายน 2568 การรถไฟแห่งประเทศไทย จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นปฐมนิเทศ โครงการว่าจ้างที่ปรึกษาทบทวนผลการศึกษา โครงการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงเข้ม ช่วงวงเวียนใหญ่มหาชัย เวทีนี้จัดขึ้นที่อาคาร KX มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี มีทั้งหน่วยราชการ ภาคเอกชน นักวิชาการ สื่อมวลชน และประชาชนตามแนวเส้นทางเข้าร่วมจำนวนมาก โครงการนี้เคยศึกษามาตั้งแต่ปี 2559 แต่ปัจจุบันสภาพพื้นที่เปลี่ยนไปมาก จึงต้องอัปเดตข้อมูลใหม่ทั้งหมด โดยกลุ่มที่ปรึกษา 4 บริษัท มีเวลา 450 วันในการศึกษา หนึ่งในหัวใจสำคัญของการประชุม คือการกำหนดแนวเส้นทางเลือก ที่ต้องคำนึงถึง 3 ปัจจัยหลัก คือ ตรงตามวัตถุประสงค์โครงการ ความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ และผลกระทบต่อชุมชนให้น้อยที่สุด โดยทางเลือกที่ 1 และ 2 ใช้ทางรถไฟเดิม ข้อดีคือเวนคืนน้อย ระยะทางสั้น แต่ทางเลือกที่ 1 สิ้นสุดที่ห้างบิ๊กซีมหาชัย ต้องยกระดับข้ามมอเตอร์เวย์ M82 ส่วนทางเลือกที่ 2 สถานีมหาชัยเดิม ยากต่อการเชื่อมต่อโครงการในอนาคต ทางเลือกที่ 3 และ 4 ปรับตำแหน่งปลายทางไปบริเวณสี่แยกโรงพัก เพื่อให้เชื่อมต่อโครงการในอนาคตได้ดีขึ้น ทางเลือกที่ 5 ใช้ถนนเอกชัยทำเป็นอุโมงค์ช่วงต้น ลดผลกระทบพื้นที่อ่อนไหว แต่ราคาก่อสร้างแพงกว่าแบบยกระดับถึง 3 เท่า แม้จะให้จำนวนผู้โดยสารมากที่สุดก็ตาม ส่วนช่วงหัวลำโพงถึงวงเวียนใหญ่ มีการเสนอให้ทำอุโมงค์ใต้ดินเพราะมีชุมชนหนาแน่น อย่างไรก็ตาม เสียงของชุมชนเป็นอีกประเด็นเด่นในเวทีวันนี้ โดยมีการเสนอทำสถานีคลองสานเพิ่ม เพื่อเชื่อมรถไฟฟ้าสายสีทอง และโรงพยาบาลสำคัญในพื้นที่ แต่ยังมีหลายพื้นที่กังวลเรื่องการเวนคืนบ้านเรือน เช่น ชาวชุมชนวุฒากาศ ชุมชนวัดไทร และชุมชนริมรางรถไฟ ถามชัดๆ ว่าจะเวนคืนฝั่งละกี่เมตร เพราะบ้านติดทางรถไฟโดยตรง ส่วนชุมชนวัดสิงห์ห่วงผลกระทบต่อวัด โรงเรียน และบ้านเรือนที่กระจุกตัวหนาแน่น ชาวบางบอนห่วงเรื่องเสียง สิ่งแวดล้อม และน้ำท่วม นอกจากแนวเส้นทาง สิ่งท้าทายสำคัญคือ ช่วงก่อสร้างอาจต้องหยุดบริการรถไฟสายแม่กลอง ช่วงมหาชัยถึงวงเวียนใหญ่ ต้องเตรียมระบบขนส่งทดแทน ขณะเดียวกัน มีความกังวลเรื่องค่าโดยสารรถไฟฟ้าจะสูงขึ้น ต้องพิจารณามาตรการช่วยเหลือคนในพื้นที่ และการขนอาหารทะเลที่มีกลิ่นขึ้นรถไฟฟ้าปรับอากาศ ต้องมีมาตรการ เช่น ถุงซิปล็อกกันกลิ่น และนี่คือบรรยากาศของการนับหนึ่งใหม่ของรถไฟฟ้าสายสีแดง ช่วงวงเวียนใหญ่มหาชัย ซึ่งเต็มไปด้วยความหวังและความกังวลของคนในพื้นที่ ผลการศึกษาฉบับใหม่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของเส้นทางสายนี้ ว่าควรเลือกแนวไหน จึงจะเหมาะสมที่สุด ทั้งในเชิงวิศวกรรม เศรษฐศาสตร์ และชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่อาศัยตามแนวเส้นทาง